มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดจำนวนเงินคงเหลือของแอนนา หลังธุรกิจล้ม ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยเหลือ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอนนา วรินทร์เดินทางเข้าพบตำรวจไซเบอร์ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชน และนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยเธอเองยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะฉ้อโกงนะคะ ยืนยันคำเดิมว่าเราเองบริหารธุรกิจผิดพลาด พร้อมยืนยันว่าทองที่ทำทุกวันนี้เป็นการคืนกำไร ไม่ใช่การขายทองโดยตรงค่ะ แล้วก็ไม่ใช่กล่องสุ่มนะคะ นอกจากนี้แอนนาเปิดใจว่ายอมรับว่าตัวเองเคยคิดสั้น พยายามเข้มแข็งในทุกวัน คิดว่าทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องอยู่ ไม่งั้นลูกค้าจะได้ของยังไง ตอนนี้ก็ยังไม่สบายใจ หนูไม่ได้กลัวคุก เพราะว่าคุกเองก็คือคุก แต่คืนของให้กับลูกค้าคือจุดประสงค์หลัก บัญชีที่ใช้ได้ ซึ่งมีเงินเหลืออยู่ในนั้นประมาณสัก สองแสน บาทนะคะ ก็ถูกอายัดเพราะว่ามีลูกค้าไปแจ้งความ พอไปขอถอนแจ้งความตำรวจก็ตีเป็นฉ้อโกงประชาชน ก็เลยใช้บัญชีไม่ได้ค่ะ ส่วนบัญชีที่มีเงินวันนี้มีอยู่ ยี่สิบห้า บาท เพราะว่าไม่เคยวางแผนว่าธุรกิจจะล้มนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนที่เอาข้าวมาให้กิน ซื้อข้าวสาร ซื้อสิ่งของมาให้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ